โยโย่สวัสดีกันดีครับ ตอนนี้เรามา ใน ลีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ครับ วันนี้นะครับเราจะ เป็น ภาคเองนะครับผม ไม่มี ภาคภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ภาคไทยล้วนๆนะครับ จำชื่อนักเตะได้บางคนก็อย่างนั้นแหละครับ ในตอนนี้เรามาอยู่ใน ลีกของ อะคาเดมี่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับ เกมลีกครับ เราจะเจอกับวีแกนนะครับ ริเวอร์เพลทครับ เจอกับวีแกนนะครับผม ไปลุยกันเลยดีกว่า นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ การ เจอกันระหว่างทั้งสองทีมครับริเวอร์เพลทครับ เจอกับวีแกนนะครับผม ที่สนาม ริเวอร์เพลทนะครับ ก็คือริเวอร์เพลทเป็นเจ้าบ้านนะครับ ส่วนวีแกนเป็นทีมเยือนนะครับผม นี่คือ 11 ตัวจริงของทั้งสองฝั่งนะครับผม เอาละครับ ริเวอร์เพลทนี่ครับเมสซี่บอกเอ้ยสู้หน่อยสู้หน่อย เอาเฮ้ยเอาละส่งให้ เปโตริ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เมสซี่รับได้นะครับและ ลูกนี้ดีบาลายิงเนี่ยโอ้โหไม่เข้าโอ้โห เปาโลดิบาลาครับยิงไม่เข้า และเปิดไปดิบาลาเรียบร้อยครับโอ้ยเรียบร้อยครับอ้าว ผิดคนครับอังเคลดิบาเลียครับ เป็นอังเคลดิบาเลียยิงนะครับขอโทษทีครับผมขออภัยด้วยนะครับ นึกว่าดิบาลาครับเป็นอังเคลดิบาเลียครับ เล่นเกมมาใหม่ครับ เอาละเมสซี่วิ่งไล่อยู่ เอาเมสซี่ว้าวซะงั้น เอาละฝั่งเขาไม่รู้เลยว่าใครฝั่งนั้นโอ้ย โอ้ยพลาดไปฝั่งตัวเองอ่ะ เกือบไปครับโอ้โห โอ้ยอันตรายครับลูกแบบนี้ ไม่อันตรายเลยครับออกไปไหนก็ไม่รู้เคเลอร์นาบาสจะเปิด ไปแล้ว นาบาสเปิดมา และ มาที่เปโรลิครับ โอ้ยอ่านชื่อบางคนถูกบางคนก็ไม่ถูก เอาล่ะ ฝั่งเขาชื่ออะไรกันบ้างไม่รู้ครับ เราอ่านชื่อฝั่งเราอย่างเดียวดีกว่า โอตาเมนดี้เปิดขึ้นไปให้กับดิบาร่า พลาดแล้วครับพลาดแล้ว ดิมาเรีย โอ้โหจะเปิดให้กับลีโอเนเมสซี่แต่ว่า ติดครับดิบาร่าโอ้โห ดูครับ แน่ ดิบาร่า ไหวพริบดีครับ อาเกโรโอ้โห แต่ก็เรียบร้อยครับผม ดิโก้เปโลโอ้ย อ่านแล้วไม่รู้ครับงงว่ะ นี่ครับจังหวะ ดูครับอาเกโรยิงไปติดเซฟนะครับแต่ทางด้านของคนนี้ครับยิงเข้าไป 2-0 ครับตอนนี้วีแกนโดนนำอยู่แล้วครับ เอาละดิมาเรีย อังเคลดิมาเรียเมสซี่ถึงครับและ ลีโอโห ลิโก้โอ ลิโอ เอาละครับ เอาละครับ นี่เรียบร้อยครับอาเกโร สวยงาม วีแกนโดนไป3-0นะครับ อาเกโรเป โรติ เปปอนติเอ้ยอะไรเปรอนติเหรอ เปโรติอ๋ออ่านออกนะเปโรตินะครับผม เปโรตินะครับ มาเพราะว่ามันเป็นตัวทีนะครับผม เป็นรถ นะครับ แล้วก็อังเคลดิมาเรียนะครับ นาทีที่9ไปต่อครับ มาครับ นี่เป็นการพบกันในลีกครับครั้งที่3นะครับเพราะว่าครั้งแรกกับครั้งที่2ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ อันนี้ครั้งที่3นะครับในลีก เอาละครับเป รถติโอ้โห <coughs> ไม่ใกล้เคียงเลย เปิดมา หม่งได้ แต่อาเกโรยังไงได้อยู่ครับ แต่ ชนเสา โอ้โหปาติเทอร์ ชนเสาเฉยเลยครับอาเกโร อ้าวเขาเล่นลูกโยนว่ะเฮ้ย เล่นลูกโยนเล่นลูกโยนใช่ไหม เนี่ยเล่นมั้งเนี่ยพออ้าวเฮ้ย เล่นไม่ผ่านว่ะ ไม่ผ่านหัวผู้เล่นว่ะ อ่ะโยนไป อ้าวแล้ว บรรลัยละอ้าว อ้าวเฮ้ย เอาเฮ้ยอ้าวฟาวซะงั้น เอาละครับ ปั๊บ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  ปั๊บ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  ใครวะเดี๋ยว เอาครับลีโอเนลเมสซี่ครับเมสซี่ เมสซี่ครับ เปิดขึ้นไปเมสซี่โอ้โหเมสซี่บอกตาย ตายอย่างเดียวเมสซี่ โธ่ บ้าบอคอแตกเมสซี่สิไม่ใช่เมสซี่โอ้โห นักเตะคนไหนชอบให้ลูกอม ลีโอเนลเมสซี่ครับเอ้ยลีโอเนลเมสซี่ <laughs> เอาละครับ เอาละครับโอ้โหลูกนี้แม่งเอ้ยไม่ถึงเว้ย ไอ้เจมไอ้เจมไอ้เจมเฮ้ยถ้าเมื่อกี้กูสกัดไอ้ตัวนั้นนะ ล้ำหน้าชัวร์เพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ เอาละ มาสิเอ้า จบเกมครับ3-0ครับวีแกนโดนนำเข้าไปแล้ว จบเกมครับตอนนี้ริเวอร์เพลทครับชนะวีแกนครับ ยังยึดจ่าฝูงได้อยู่เหมือนเดิมครับสำหรับริเวอร์เพลทครับ นี่ครับอาเกโรเปเรรัตติแล้วก็ดิมาเรียครับ ยัง 3-0 เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับครั้งนี้ก็เป็น ดีเอโก้ ไม่ใช่เดโก้ เดโล เอ้ยเดโก้ดิดูดิเนี่ยมันตัวจีเดโก้ งงว่ะเฮ้ย เดเดเดอีกโอ้อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยงง งง เดี๋ยวจูนสมองก่อนแป๊บนึง โอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ